เลยไปไกล ผิดที่รู้แต่ใจดึงได้
อีกสักครู่ติดตามชมร่างใหม่หัวใจเดิม หลังจบรายการดีลเด็ด 10 นาที by oshopping
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ดีลเด็ด 10 นาที วันนี้มาอีกแล้วสินค้าขายดีจาก sabina คุณผู้ชมขาใครที่รอโปร 11 11 ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ตอนนี้กดเดี๋ยวนี้ในรายการนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้จาก sabina ตัวนี้เล
งั้นโทรเลย
ย
รีบโทรเพราะอะไร
1252
เพราะว่าโปรโมชั่นของ sabina วันนี้คือจัดมาพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าอยากจะสบายอกสบายใจสบายน้องในราคาคือสบายกระเป๋ามากๆ
ค่ะ พิเศษจริง ค่ะ แน่นอนเพราะปกติ sabina ขายดีอยู่แล้ว แล้วเวลาจะ
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเสื้อในก็ได้แต่เสื้อในเซตหนึ่งจะซื้อกางเกงในต้องซื้ออีกหนึ่งเซตแต่
อ่า ต้องซื้อแยก
ถูก
วันนี้ค่ะเอาเซตที่แบบทั้งเสื้อและกางเกงมารวมกัน
กัน แพ็คคู่มาเลย
ได้เป็นชุดนะคะปกติที่เราจัดให้โปรเดิมมาดูกันไหมคุณจะได้แบบ3 ชุด3ชุดเนี่ยคือ
มาดู อันนี้คือโปรเดิมนะ
ใช่เสื้อ3ตัวกางเกง3ตัวแต่วันนี้โปรใหม่สำหรับ
วันยังไง
11 11 เห็นไหมว่าที่แถมเพิ่มมา1ชิ้นกระพริบอยู่คือกางเกงชั้นในฟรีอีก1ตัว
11 11 โอ้ย
พระสีให้เพราะฉะนั้นวันนี้ใครโทรที่ 1252 คุณไม่ได้6 ชิ้นคุณจะได้7ชิ้นไปเลย
เฮ้ยโปรเด็ดมากวันนี้
7 ชิ้นไปเลย
อ๋อ
นะคะ
ใน
แต่
เสื้อใน
ราคา
จำกัดใช่ไหม
3ใช่จำกัดแน่นอนแต่ว่าบอกราคาก่อน
ราคาเท่าไหร่
990เท่าเดิม
คุ้มมาก
เท่าเดิมไม่เพิ่มตังค์แต่เพิ่มของแถมให้1ชิ้นและที่สำคัญ
990 เท่าเดิมเพิ่มเติมคือกางเกงชั้นใน
ถูกต้องไม่เสียค่าส่งส่งฟรีทั่วประเทศนะคะวันนี้จากชิ้นละ720 บาทวันนี้ใครซื้อในโปร
ค่ะ
11 11 เหลือชิ้นละ141 บาทเท่านั้น
ถูกมาก
141 บาท
จำกัดจำนวนค่ะ
โอ้ย
111 เซต
คุ้มมาก
11 11 ก็ให้ 111 ไปเลย
เท่านั้น โทรเลย 1252 ย้ำว่าเป็น free size ใส่ได้ทุกคนนะคะถ้าใครโทรไม่ทันก็
LINE @shop one นะ ใช่
LINE @shopone ได้และรุ่นนี้
สแกน QR code
เหลือ
คือ
ไป
95 เซตแล้ว
เฮ้ย
ใช่
ยังไม่ทันไรเลยยัง
แน่นอนเพราะว่ารุ่นนี้มากับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ฟองน้ำเขาเนี่ยมาคู่กันเห็นไหมคะว่าใช่เราไม่ต้องคอยจัดทรงเนาะแม่อ๋อมเนาะมันไม่ต้องพลิกมันไม่ต้องตี
แม่ชอบรุ่นนี้มาก Connected ไม่ต้องคอยเลย
เราเวลา
ลังกามันไม่
ใช
ซัก
แยกจาก
่
บางทีก็ไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งอันนี้อยู่คู่กัน
กัน ใช่ งงไปหมดอันเนี้ยไม่หลุดหายไปไหนและที่สำคัญน้ำหนักเบาหวิว
ไม่แต่เบาจริงๆนะ
เรียกว่าเบาหวิวใคร
เบาจริงๆ
ยกหน่อย
ที่ลองดูเลยค่ะ
อ่ะ
อุ้ยเหมือนไม่ได้
ใครที่
เหมือนได้ใส่อะไร
ยกอะไรเลย
ใช่ใครที่บอกไม่ชอบความอึดอัดแล้วมีน้ำหนัก
เลยอ่ะ
ค่ะ
รุ่นนี้เทียบน้ำหนักกันให้ดูกับรุ่นเก่า
ชั่งให้ดูกันเห็นไป
คุณผู้ชมดู
รุ่นเก่า
เลย
ตาช่างดูตาช่างรุ่นเก่าคือซ้ายมืออ่ะให้ดูเห็นไหม
ค่ะ เป็นไง 32 กรัมสีดำนะ
พอมันเบาสบายอ่ะมัน
32รุ่นใหม่คือรุ่นนี้นะ
รุ่นใหม่
ก็
Connected
เนี่ยใช่เราเอามาพับ
ใส่แบบสบายขึ้น
16 เองเหรอ
กันแล้วก็ชั่งให้ดู 16คือหายไปครึ่ง
โอ้ เหลือ
เหลือ
นึง
89 เซต
89 เซตคุณผู้ชมรีบโทรให้ทันนะคะ
โอ้โห ใช่
เลย
1252
ค่ะ
อ่ะ
ไลน์ @shop131 หรือง่ายๆ สแกน QR Code ทางด้านหน้าจอเลยก็ได
ถูกต้องฟองน้ำสวยน้ำหนักเบาแล้วการเก็บกระชับและให้ทรง
้
ข้างๆอ่ะ
สวยเหมือนเดิม
อันนี้สำคัญมาก
แม่ชอบแม่ชอบ
เลย ใช่คุณผู้ชมมาดูกันใกล้ๆนอกจากคุณใส่สวยใส่สบายแล้วไม่โป๊ะตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ ยังไงจ๊ะ
เนื้อด้านข้างเนี่ยมันจะเก็บทั้งหมด
อุ้ยมันเก็บยากเลยเนื้อด้านข้างอ่ะมันเก็บไม่หมดอ่ะ
เก็บทั้งหมดใช่ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อที่ปลิ้นแบบนี้
มันจะปิ้นออกมา
ใช่มันก็เป็นตอนๆแต่อันนี้คือเนื้อผ้ากว้างมากกว้างมากเก็บได้หมดเลย
ใช่ แล้วเนียนเรียบเลย
เนียนเรียบเลยเห็นไหมคะแล้วก็คุณดูความยืดนะคะยืดเก็บกระชับได้ขนาดนี้ใครที่มีเนื้อตรงนี้ก็เก็บได้เนื้อตรงนี้ก็เก็บได้กระชับเลยและ
เห็นภาพเลยอ่ะ อุ้ยนุ่มนุ่มเห็นไหม ค่ะ ใช่กระชับไปเลย
แต่มันจะไม่รัด
บริเวณเนี้ย
ไม่แล้วเนียนเรียบเลยเนาะดูดิเมื่อกี้
จนกระทั่งเป็นปล้องๆ
ใช่ไม่มีอะไรรัดเลยเพราะว่าไร้โครงเหล็กไม่เจ็บรุ่นนี้มากับความสบาย
เนี่ย ไม่งั้นถ้าโครงเหล็กมาตรงนี้คือเจ็บเลยนะเป็นแดงเลยอ่ะ
ใช่เพราะ ลองดูเวลาใส่ใช่ไหมคะ
นี่ไง ดูคุณเขาใส่
ดูตัวอย่าง
ถึงจะ
เห็นไหม
ไป
ไม่มีโครงเหล็กแต่ยกอกได้เพราะ
ดูข้างหลังสิ
ค่ะ
ด้านล่างกระชับมากและสายบ่าเนี่ย
อ๋อ สายเขาว่าดีจังเลยนะ
สบายไม่รัดไม่
ไม่ไปกดไหล่เรา
ใช
เจ็บใช่ตร่งเนี้ย
อ่ะ
พอถึงเวลาที่จะโชว์หลงโชว์ไหล่ก็จะไม่มีรอย
เราจะชอบ ค่ะ
ไม่มี
ชุดชั้นใน
ถูก
รอย
ให้กวนใจ
ต้อง อีกอย่างด้านหลังหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีตะขอหรือเปล่าใส่ไม่เป็นนะมันม้วนไหมมันใส่ยากอันเนี้ยมีตะขอมาให้เพราะฉะนั้น
ค่ะ เลื่อนได้ด้วย
ปรับไปได้เลยใส่ง่ายถอดง่ายสะดวก
อุ้ยชอบ แล้วเว้าหลังให้ด้วยอ่ะนี่เห็นป่ะ
ใช่เพราะฉะนั้น เวลาใส่เสื้อผ้านอกจากดูผอมลงแล้ว
มีกี่ขั้นเนี่ย
สามลูก
นะคะ
3ขั้น
สามตาสามขอ
72 เซตคุณผู้ชม
โอ้ยไปไว
รีบสั่ง
ค่ะ
มากไปไวมาก
เลยนะคะ
ย้ำนะว่าเฉลี่ยเหลือแค่ตัวละ141
รวมถึง ค่ะ
บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็การระบายอากาศอย่างดีทั้งเสื้อและวันนี้ไม่พอแถม
ซาบีน่าเขาระบายอากาศเขาดีจริงๆนะ
กางเกงในมาให้ด้วยย้ำค่ะว่าวันนี้ใส่ได้ทุกคนเป็น free size อย่างเสื้อในเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเราทำให้ดู3ขนาด 3ขนาดนั้นแปลว่าตัวเดียวกันนะไม่ใช่3ไซส์นะแต่ถ้าเกิดคุณไซส์
ฟรีไซส์ อ่ะ จ้ะ
M คุณก็ใส่ได้
อ่ะ อันนี้
ค่ะ
L ก็ใส่ได้
อ่ะ
2XL ก็ใส่ได้เพราะยืดได้ถึง 46
เนี่ย ให้เห็นนะให้ดู
ขอโทษนะ
นิ้ว
ข้างๆแม่อ๋อมเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยยืด
มาช่วยกันยืดได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมค่ะมันยืดได้เยอะจริงๆแบบนี้ยืดได้กว้างแล้วดูสายบ่าไม่รั้งแล้วอุ้ยต้องรีบนะคะเหลือ5นาทีสุดท้ายแล้ววันนี้จากตัวละ
อ่ะ ให้ดูการยืดด้วย โอ๊ย แล้วกลับเข้าทรงเหมือนเดิมไหมก่อนอ่ะบิดดิบิดดิลูก
ใช่ มาดู
นี
ใบเตยบิดดิบิดบิดไปบิดมา
ลง่เครื่องได้เลย
คืออย่างเงี้ย
บิดไป
ขยำ
หมายความ
บิดมา
ได้เลย
ว่าเวลาในการซัก
อ่ะ
ขยำได้เลย
ต่างๆเนี่ยคุณ
บิดไปบิดมา
ใช่
สามารถโยนได้เลยไม่เสียเวลา
ลงเครื่องได้
แล้ว
ใช
หรือ
ดึงออก่มาสิเหมือนเดิมไหมลูกอ่ะเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
ไปต่างจังหวัด
เหมือนเดิม
ค่ะ
ไปต่างประเทศนะคุณไม่ต้อง
เลย
แล้ว
ย้ำโปร
กลัว
ซับในก็ไม่นี่นะ
หน่อยลูกแยม
วันนี้ได้ไปหมดนะคะทั้ง3สีคือสีดำ1ตัวสี
ค่ะ
จ้า
เนื้อ1ตัวแล้วก็
โอ๊ย
สีใส่ง่ายทางนั้นเลย
สีเนื้อเข้มอีก 1ตัว 3 สีนี้
เร็วๆนะ
ค่ะ
แถมกางเกงชั้นใน3ตัวเข้าเซตกันได้ไปละ6ตัวแล้วนะ
คุ้มเลย จ้า
ใครซื้อโปรวันนี้ 11 11 แถมเพิ่มอีก1ตัวค่ะกางเกงชั้นในเป็น7ชิ้น3แถม4กางเกงชั้นในตัวที่4เดี๋ยวขออนุญาตคละสีให้
เป็น 7
ค่ะ
ราคาเดิม990 บาทไม่เพิ่มตังค์
เหลือ 60 เซตแล้วรีบโทรมา
เหลือ 60 เซต
ใช่
เลย
แล้วใครโทรตอนนี้ส่ง
แล้ว
ค่ะ
ฟรีทั่วประเทศนะคะ60สายนี้โทรให้ทัน1252ตอนนี้สายแน่นมาก990 บาทเก็บเงินปลายทาง
LINE @shop 131 สแกน
ถูกมาก
QR code ไป
ค่ะ
ทุกคนย้ำว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้เห็นไหม
เลย ให้
ค่ะ
แม่โชว์ป้ายให้ดูเราไม่
ดูป้าย
ของแท้
ได้เอาของเลหลังไม่ได้เอา
คือ
ใช่แต่
ของศพ
คือชุดชั้นในอะราคา720 ต่อ1ตัว
จะเห็นว่า 720
ใช
นะ
วันนี้เห่ลือตัวละ141 บาทเท่าอุ้ยเหลือกี่สายแล้วทีมงานเหลือกี่สายแล้ว
141 บาทนะ วันนี้ นะ ไม่กี่สายแล้วต้องคุ้มมากต้องรีบเลย
อย่าลืมนะคะวันนี้ เป็นเซตที่คนแย่งกันอยู่แล้วปกติพอได้เสื้อคู่กางเกงใน
48 เซต
48เซตแล้วอะ
อีก 48 สายนะคะ หรือ 30 กว่าสายวะ
อ๋อ
<laughs> ทีมงานขอโทษนะ
สาย 48 48
ลบให้หน่อยคูณให้หน่อยนะคะวันนี้ใครที่โทรมาตอนนี้ได้เสื้อคู่กางเกงอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
3 ชุด
เอาไปใส่เป็นเซตเลย
3 ชุด 6 ชิ้น แต่ถ้าเกิดใครโทรเข้ามาวันนี้ แถมฟรีเพิ่มอีกสำหรับโปร 11 11เอากางเกงชั้นใน
เอาไปเลย
กางเกง
ไปอีก 1 ตัวแบบนี้ นี่คือความ free size
ซาบีน่า seamless panty
ของซาบีน่าใช่ที่บอกว่า seamless ยังไงมาดูกันปกติตัวเนี้ย390
อ่ะ seamless
นะ
ค่ะ
แต่มาดูกันวันนี้เหลือ 141 บาท คุณได้ของดีคุณดูนะคะ
เออ
อืม
นี่แบบนี้เลย กว้างยืดได้กว้างแบบนี้เลยสบายมากแล้วก็เป็นทรงเต็มตัว
ให้ดูเลยอ่ะให้ดูราคาคู่กันไป
เก็บหน้าท้อง นะ เก็บหน้าท้องแบบนี้คุณผู้ชมไม่รัดเลยแล้วด้านข้างเขาไร้ตะเข็บ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมาแสบคันเจ็บไม่รัด
เนียนเลยเนียนเนียน
เนียนด้านต้นขาก็สบายแล้วบริเวณข้างหลังเก็บก้นหมดนะจ๊ะ
เข้าวินไหมเข้า
เก็บไม่
ไม่เข้า
วินไหม
เข้าวิน
วินเลยคุณวิ่งได้เลย
โทษนะ
วิ่งได้เลยนี่
ขอโทษนะ ไม่เข้า
เห็นไหมคะเก็บก้นหมดเลยเหลือ
เลย
32 เซตแล้วนะ
ลุกเลย
ไม่อยากรู้ไง
มันไม่เข้าวิน
คุณอย่าจกอย่าจก
ลุกเลยอย่าจบอย่างนั้นดิลูก
อย่าจกอย่างนั้น อ่ะแบบนี้นะคะก้นคุณจะกลมสวยแล้วไม่รำคาญเพราะว่ามัน
ไม่เข้า เออใช่
มันยก
ระบาย
แล้วมันเป็นทรง
ด้วย
อากาศ
ด้วย
ใช่ 3 นาทีสุดท้าย
แล้วอันเนี้ยไม่รำคาญด้วยนะ เอามือสอดเข้าไปเนี่ย
สบายไหม
ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามีอะไรรัด
สบายมาก ใช่ปกติอ่ะเราจะมียางแบบเส้นรัดๆเนาะ
จริง ไม่
ค่ะ
อันเนี้ยไม่รัดเลย
คือชอบสบายอะวันนี้คือสบายคูณ2ซุปเปอร์แกงไปเลยอะอย่าง
ทั้งเสื้อ
อืม
เงี้ย
แล้วก็กางเกงคือเนื้อผ้าเดียวกันนะคะ
แบ่งกันเลยไหมกับเพื่อนอะ
ใช่
แบ่งเหรอ
แบ่งได้แต่เป็น
ถ้าได้ของดี
แบ่งกัน
หนูหนูไม่
อย่างนี้ไม่
ได้
แบ่ง
แบ่งนะ
คนละเซตไปเลย
<laughs> เพราะว่าวันนี้ ใช่
มันคุ้มมาก
1252 ไลน์ @shop131 รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ
ถูก ค่ะ อาฮะย้ำว่าระบายอากาศทั้งเสื้อในแล้วก็กางเกงในนะคะ อย่างนี้ด้านขวาเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเราเอาสีดำมาใส่ให้ดูเห็นไอมันออกมาไหมเห็นไอมันออกมาไหม
จะได้เห็นไงเห็นไอออกมา
เนี่ยค่ะโอ้โหไอมันนะเย็นสบายถูกต้อง
ไม่แล้วอากาศบ้านเรามันเป็นร้อนชื้นไงใช่ไหมเวลาเราใส่แล้วเหงื่อออกอะบางทีมัน
บางทีอะ
เป็นไงคะ
อับอะ
เหงื่อเนี่ยมันก็ทำให้ไม่สบายตัวแล้วเสียบุคลิกตาม
ใช่
ไม่มั่นใจว่าเข้าห้องน้ำแล้วมันแห้งหรือเปล่า
ไปด้วย ใช่
เพราะฉะนั้นเอาเนื้อผ้าโปร่งๆต้องเอาของแท้จากซาบีน่าของแท้ซื้อที่ไหน
เออ
ซื้อในรายการนี้นะคะมา
จ้ะ
มั่นใจได้เลย
พร้อมกับป้ายห้อยไปเลยคุณผู้ชมนะคะจากช็อป
ค่ะ
ย้ำโปรหน่อยย้ำโปรหน่อย
แบบนี้ ย้ำให้อีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่สิบเซตแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ ต้องรีบแล้วนะทุกคน
ปกติคุณจะได้เสื้อคู่กางเกงเซตแบบนี้แค่ 3 ชุด
ค่ะ
3 ตัวแต่วันนี้
เรียกว่าคุ้ม
อันนั้นโปร
ใครสั่ง
แล้วนะ
เก่าแล้วแต่วันนี้โปร 11เดือน 11
ปุ๊บ เราให้เพิ่ม อีก 1 ตัวไปเลยรวมเป็น 3
7
7
แถม 4
ชิ้น
ชิ้นไปเลย
เป็น 7 ชิ้นนะคะ วันนี้โทรมาเลย 990 เก็บเงินปลายทาง เฮ้ย จะหมด
ว้าย
1252
ไปแล้ว
เหลือ
15 เซต
เดี๋ยวสุดท้าย
15 เซต
ให้ดู
สุดท้าย
สุดท้าย
การระบายอากาศอีกหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะรีบโทรนะรีบโทร
รอบมาดูกันเลย เอาเสื้อเลยดีกว่าเสื้อ
อ่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าอะไร
เสื้อเลยเสื้อ
นี่จะบอกว่าใครที่รอสายอยู่รอหน่อยนะ
รู้ไหม ค่ะ
เพราะว่าได้
ใช่
แน่นอน คุ้มแน่นอน
ที่ต้องให้ดูเสื้อเนี่ยเพราะเสื้อมีฟองน้ำ
ค่ะ
บางคนบอกอุ้ยมีฟองน้ำระบายอากาศเปล่านี่เป็นไง
โอ้
มีฟองน้ำอยู่ด้วยก็ระบายอากาศ
เอาอีกตัวดิอีกตัวดิอีกตัว
ใส่
เอาอีกตัว
ได้ลูก
ฟองน้ำก็ระบาย
ซ้อนไป
อ่ะซ้อนไปดิเอา
เอาซ้อนกางเกง
อันนี้นี่อ่ะ
กางเกงเอาอีกตัวซ้อนสิอยู่นี่
ในแล้วกัน อันนี้มองไม่เห็นมั้งเอากางเกงชั้นในทับไปด้วย
เห็นนั่นไง
นี่
เอากางเกงชั้นในทับไปด้วย
โอ้ขึ้นมา
ยังอีกเหรอ
นี่
โอ้โห
<laughs> เอาอีกชั้นไหมอีกชั้นไหม
ทุกคนถือสายรอก่อนนะตอนนี้คือมันแบบสายแน่นมากเลยอะ
โอ้โห นี่แหละ 1 ชั้น2ชั้น 3 ชั้น
1252
4 ชั้น
4 ชั้นไปเลย
มันไม่มีใครใส่ขนาดนี้หรอกลูกเอ้ย
น้ำ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นใครที่กลัวตากผ้าไม่แห้ง
โอ้ยตายละดีมากเลยอ่ะ
ซื้อซาบีน่าไปใส่
สุด
มันไม่เหม็นอับมันระบาย
สุด
1 นาที
อากาศ
ๆอ่ะ
สุดท้ายแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
รีบโทรมาย้ำโปรอีกสักรอบหนึ่งคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยได้ไปทั้งหมด
ย้ำไปเลยย้ำไปเลย
3 ชุดนะคะ ชุด
ใช่
ค่ะ
ชั้นใน 3 กางเกงชั้นในอีก
ค่ะ
3 วันนี้แถมกางเกงชั้นในแบบคละสีไปให้อีก
อ้อ
1 นะคะ
เป็น 7ชิ้น
ทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงพัน
ค่ะ
คุณได้เงินทอนแค่ราคา 990 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ
ถูกต้อง free size
1252 LINE @shop131 ใครถือสายรออยู่ถือสายรออีกสักหน่อยได้แน่นอน
ใช่ ค่ะ
1141คือราคาเฉลี่ยต่อ1ชุด
นึกว่าให้
ใช่ตัว
1 ตัว
เลข
ละ141 บาทเท่านั้นโทรให้ทัน
141 บาทต่อ 1ชิ้นน่ะ
ย้ำว่าใครก็ใส่ได้ของหมดแล้วเหรอ
เร็วๆหมดแล้ว
อุ้ย เอาอย่างนี้ใคร
11 11 นะ
เพิ่มไปเลย
10ไป11ไม่ได้ต้องโทรมาคุณผู้ชมตอนนี้โทรมาต่อเลยขอให้อีก11นาทีได้ไหม 11
ซาบีน่าเร็วๆอ่ะ11
11
นา
นาที
นาที
ทีนี้เดี๋ยวจะ
11 นาทีไปเลย
อ่ะเลขสวยเลขสวย
ให้ทีมงานรับสายต่อได้โปรนี้ทุกคนของ
ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
แถมครบค่าส่งไม่ต้องเสีย990 บาทโทรมาเลยค่ะ
1 ปีมีครั้งเดียวย้ำ
1252
จ้ะ
990 บาทเท่านั้นได้ไปหมดนี่เลยนะคะ 1252 ยังโทรกันได้อยู่หลังจะจบรายการอีก
ค่ะ
11 นาทีรีบโทรเข้ามาโทรให้ทันสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ free size นะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็น double mint ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า 20 ล้านขวด
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ High QUHT สูตร DHA สูงขึ้น และ Gross LC Force 2 เท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วย Listerine